ต๊อบ จ๊อบ ดม
เราระบาย
สวัสดีครับผมบอยวันทันและทีมงานต๊อบจับดมเทปนี้นะฮะพวกเราได้มาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์นั่นเองเป็นไงที่นี่เคยได้ยินชื่อกันหรือเปล่าใครเด็ดๆแหลมๆในวันนี้ต้องไปดูไปไปดีกล้องไป เอาละครับผมเจอแล้วฮะเดี๋ยวไปคนแรกเลยแล้วกัน
น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
ชื่ออุ้มค่ะ
หนุ่มครับ
วันนี้มีอะไรอยากจะระบายกับกล้องพี่เร็ว
ตารางสอนตอนเช้าอะค่ะเพราะว่าหนูเรียนปวสแล้วหนูมาไม่ค่อยทัน
เป็นไงครับ ถามว่าทุกวันนี้อาบน้ำมาเรียนหรือเปล่าครับ
อาบสิคะ
ทันไหมเนี่ยมาเรียนทุกวัน
ทันบ้างไม่ทันบ้างส่วนมากสาย
เมื่อวานเพิ่งไปจัดทริปมาครับ
ไปครับ เอาไปจากที่มา
อ๋อลงผมเรียนสาขาท่องเที่ยวใช่ไหม
เอาเรียนท่องเที่ยวเหรอเนี่ย
อ่าใช่ครับ
เป็นไงฮะ
ก็จัดทริปมันก็เหนื่อย
ทริปเนี่ยครับแถว อาร์ ซี เออะไรเงี้ยไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แบบไปจัดทริปหัวหินนะครับแบบว่าพาน้องๆไป
อ๋อหัวหัวหินหัวหินมันดินมีหอย
อ่ามีหอยเยอะเลย
เยอะไหมฮะเป็นยังไงครับอร่อยไหมฮะจากนั้น
เยอะมาก หอยใหญ่ดีก็อร่อย
อ๋อ ครับตอนนี้ผมเจอกับนะฮะเด็กชายที่นั่งโดดเดี่ยวอยู่ในห้องเรียนเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาทำอะไร
ชื่อกวางค่ะ
มีอะไรอยากจะระบายกับกล้องเราหน่อยฮะ
ก็อยากแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ค่ะเป็นกระเทยอยากให้โรงเรียนเขา
อยาก ขอรีอีกรอบเป็นอะไรนะฮะ
เป็นตุ๊ดค่ะเป็นตุ๊ดค่ะเป็นตุ๊ดค่ะ
อยากแต่งหน้าอันนี้หนูยังไม่แต่งเหรอลูก
ค่ะ ก็นิดหน่อยค่ะก็
นี่เนาะคือแบบ
กล้ากล้ากลัวๆอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นบางๆมาใช่ไหมฮะรองพื้นบางๆมา
ค่ะ ก็อยากแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้โรงเรียนเขาเปิดกว้างนิดนึงกระเทยแต่งหน้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรื่องห้องน้ำอย่างเงี้ย
เปิดกล้อง นะฮะ เป็นไงฮะห้องน้ำ
คือแบบหนูก็เป็นกระเทยเพศที่สามอย่างเงี้ยค่ะแล้วห้องน้ำมันมีแค่สองเพศอย่างเงี้ย
ครับ
มันเลือกยากนะคะ
หนูก็ฉี่ครึ่งหนึ่งแล้วก็วิ่งไปฉี่ครึ่งหนึ่งอีก
โอ้ย พี่ก็พูดไป
ครับตอนนี้ผมแอบเข้ามาในห้องคอมนะฮะที่มีอาจารย์สอนอยู่เราจะไปดูกันเจอแล้วฮะตามไป
ชื่อเตชินครับ
โสพลครับ
มีอะไรอยากจะระบายกับกล้องพี่นะครับ
คือแอร์มันเย็นนะพี่
เย็นเกินไป
เย็นเกินไปอ่ะแล้วแบบผมหนาวอ่ะแล้วอาจารย์ขี้ร้อนนะครับ คือผมจะพกผ้าห่มมาเรียนได้ไหมอ่ะ
จริงๆถ้าผมเป็นโรงเรียนนะผมจะสร้างให้มันอยู่แอร์ครึ่งหนึ่งแล้วก็อยู่พัดลมครึ่งหนึ่งนะฮะมีอะไรเครียดไหมที่เรียนมา
มีนะครับผมแบบกราฟิกกราฟิกอะไรครับแบบ
อ่ากราฟิก
สร้างรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องครัวเดี๋ยวจะไปดูกันว่าจะมีพ่อครัวหรือแม่ครัวคนไหนยังทำงานอยู่หรือเปล่า มีฮะมีฮะ เป็นนักเรียนด้วยฮะ
ผมชื่อนายธนกิจเลี้ยงประยูนนะครับ ปวชสองทับสองการโรงแรมครับผมชื่อเล่นชื่อเบสครับ
มีอะไรอยากจะระบายเกี่ยวกับชีวิตของเราหน่อยนะ
ช่วงนี้แม่ผมเขาบ่นๆนะครับน้ำหนักเขาขึ้นสูง
เอ้า เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับผมทำคุกกี้กลับไปจากที่นี่ทีไรเขาก็กินหมดทุกทีเลยครับ
กินหมดทุกที
ใช่ครับแล้วก็มาบ่นว่าน้ำหนักขึ้น
มิ้นท์ค่ะ
มีแฟนยังครับ
โสดอยู่ค่ะ
โอ้โหเอายิ้มเลยผมบิ่มยิ้มเลยยิ้มเลย ถ้าแบบวัดระดับหนึ่งถึงสิบเนี้ยเราอยู่ระดับไหนฮะ
เอาเป็นระดับแปดเลยดีกว่า
แปดเลยเหรอ
<laughs>
อ๋อวันนี้มีเจ้ามือแล้วบุ๋มบิ๋ม มีอะไรอยากจะระบายกับกล้องหน่อยครับผม
ก็เรียนเมื่อไหร่ก็จะมีเพลงแดนซ์แล้วก็ผสมค็อกเทล
อ๋อ
เวลาหนูผสมเมื่อไหร่นี่หนูคิดว่าหนูอยู่ผับตลอดเลยค่ะ
จริงเหรอ ตอนนี้ผมอยู่มาอยู่ที่ชั้นโรงแรมนะครับ เป็นชั้นที่เขาว่าเป็นเด็กโรงแรมเนี่ยต้องมาฝึกงานกัน เสียงดังไม่ได้ครับ เพราะว่าต้องเป็นมารยาทนะ ผมเนี่ยเป็นคนที่มีมารยาทมากๆ แล้วผมก็เผลอไปเห็นน้องคนหนึ่งที่แบบน่ารักมาก ไปสัมภาษณ์กัน ชื่ออะไรครับผม
ชื่อดาวค่ะ อยู่ปวสสองทับหนึ่งแผนกการโรงแรมค่ะ
มีอะไรอยากจะระบายกับกล้องเลยครับ
ค่ะก็เนี่ยเวลาหนูเสิร์ฟหนูไปทำร้านอาหารเนี้ยก็แบบว่าผู้ใหญ่ค่ะ
ยังไงฮะ
ชอบมาทานอาหารแล้วชอบบอกว่าหน้าอย่างหนูนี่ไม่น่ามาเสิร์ฟเลยบอกว่าเป็นเด็กเสียไหมคะน้องอะไรประมาณนี้
อ่า อ่า นั่นไง นั่นไงแล้วเราตอบกลับไปว่าไง
หนูก็อยากลองดูนะคะพี่
เอ้า
<laughs> แบบก็แซวๆเล่นๆกับเขาใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ จะแซวจะแซวกับผู้ใหญ่ไปโอ้
ชื่อหมีครับ
หมีมาทำอะไรอยู่ที่นี่ครับ
วันนี้มาสายครับโดนทำโทษ
อ่ะ เอาโดนทำโทษมันมาเช็ดห้องว่างั้น
ใช่เลยครับ
อันอันนี้คือห้อง mock up room นะครับเป็นเป็นห้องเกี่ยวกับอะไรฮะ
ใช่ครับ เป็นห้องที่ใช้ฝึกเกี่ยวกับวิชาการโรงแรมอะครับ
อ๋อ อ๋อ มันแบบ ถ้าเราจบไปเงี้ยเราจะไปทำแบบนี้ได้หมดเลยใช่ไหมพูดมาถึงขนาดนี้มีอะไรอยากจะระบายกล้องพี่หน่อยเลย
ใช่ครับ ตอนผมอยู่โรงเรียนเก่านะ
ฮะ
มาสายประจำพี่
อ่าฮะ
โอ้แต่มาผมอยู่โรงเรียนนี้ปั๊บนะ
เป็นไงฮะ สายกว่าอีก
เหมือนเดิมครับ
<laughs> โดนไหม
โดนครับ
โดนอะไรฮะ
ก่อนเนี่ยครับที่เห็น
แต่ว่าทุกคนต้องภูมิใจนะว่าห้อง mock up ครับสะอาดเพราะหมีนะฮะ
Big Channel
Big Channel ในความคิดของผมนะครับ เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะครับ เป็นอะไรที่มโหฬารนะครับ แล้วยิ่งเป็น Big Channel ด้วยแล้ว มันยิ่งแบบทำให้รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่นะครับ ของ Big Channel ที่ต้องไม่มีอะไรธรรมดาแน่นอน ผมทำรายการ Face Off นะครับ เป็นรายการแต่งหน้านะครับ เป็นรายการสอนการแต่งหน้า ตั้งแต่คนที่อยากแต่งหน้าไม่เป็นนะครับ จนถึงแต่งหน้าแล้วตัวเองออกมาดูดีนะครับ สามารถติดตามดูรายการของเราได้ที่ Big Channel นะครับ ชื่อรายการ Face Off นะครับ ติดตามรายการของเราได้ที่ Big Channel นะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้งระบบ Android และ iOS ดับเบิลยู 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 ดอท บิ๊กแชนแนล ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช Big Channel
Big Channel.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ชื่อแล้วผม
ชื่อปุ้ยค่ะ
มีอะไรอยากจะระบายหน่อยครับ
เซ็งมากเลยคือแบบใส่รองเท้าแบบสบายเกินไปไม่ต้องใส่รองเท้าส้นสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ใส่ส้น
คือแบบใส่รองเท้าส้นสูงแบบเดินไปแบบลำบากกลัวขาพลิกบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยไงแบบสวยแต่แบบซุ่มซ่ามอะไรเงี้ยบ่อยอะค่ะ
อะไรนะ
สวยแต่ซุ่มซ่ามบ่อย
สวย ครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้องสมุดครับเราจะไปดูกันว่าจะมีใครมาระบายกับเราด้วยครับ สวัสดีครับ
ชื่อหมิงครับ
ลูนครับ
มีอะไรอยากจะระบายกับกล้องเลยครับ
ก็อาจารย์สอนดีเกินไป
ทำไมฮะ
ทำให้ผมเหนื่อย ผมทำงานร้านอาหารนี่ครับเป็นเด็กเสิร์ฟ
เป็นเด็กเสิร์ฟ
แล้วร้านอาหารน่ะฝรั่งเยอะชาวต่างชาติเยอะ
เป็นไงฮะ
แล้วทางร้านอ่ะพูดอังกฤษเก่งอยู่คนเดียวอาจารย์สอนดีได้ทิปเยอะครับ
ผมปวดหลังมานานแล้ว
เป็นไรครับ
ก็ช่วงนี้ก้มบ่อยครับผม
ก้มบ่อยทำไมฮะ
ก็นักเรียนโรงเรียนนี้เขาใส่แต่กระโปรงยาวๆกันขาสั้นไม่มีผมต้องก้มลงไป
อ๋อ
แล้วบางคนนี่ผมก็ไม่รู้ว่าอาบน้ำมาหรือเปล่าก็ติดกระดุมคอทุกคนครับไม่รู้มีขี้กากขี้เกลื่อนตรงไหนผมก็ไม่เคยเห็น
คือเราไม่ได้ดูอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
อ๋อคือที่เขาติดกระดุมก็เป็นระเบียบ
อ๋อเป็นระเบียบนะผมก็ไม่รู้ว่า
ก็เป็นระเบียบลูก
ระเบียบผมก็ปวดหลัง
ลูนเอ้ยลูน
ชื่อแพมค่ะ
ชื่อเล่นชื่อปอค่ะ
มีอะไรอยากจะระบายกับกล้องไหมครับ
ที่ฝึกงานที่ผ่านมาก็มันสนุกมากเลยค่ะมันสบายมาก
คือทุกวันนี้หนูคิวหนูไม่ว่างเลยอะค่ะ
ทำไมครับ
คนจองตัวเยอะ
จริงชื่ออะไรผม
ชื่อปินค่ะ ป่านค่ะ
มีอะไรอยากจะระบายครับป่าน
เรื่องชุดค่ะ
เป็นไงครับ
ชุดโรงเรียนมันเป็นเอกลักษณ์ค่ะสวยเดินไปทางไหนก็มีแต่คนมองอะไรประมาณนี้
จริงเหรอ
ก็เรื่องชุดอะค่ะ
เป็นไงฮะ
คือไปไหนก็ต้องเกรงๆอะค่ะมีแต่คนมองไม่รู้มองชุดหรือมองคนใส่อะ
เดี๋ยวเรามาจับเด็กที่มาโรงเรียนสายกันดีกว่า รอเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะน้องพลอยค่ะปิยพัฒน์ศิลาหอมค่ะ
อ่ามีอะไรอยากจะระบายกับกล้องไหมครับ
โอ้ยขอระบายหน่อยนิดนึงนะคะคือเนี่ยบัตรเนี้ยบัตรเดียวอะทั้งเช็คเวลาเรียนได้กินข้าวก็ได้ไม่ต้องพกกระเป๋าเลยเลยเซ็งอะคือแบบอาจารย์ทำให้มันยุ่งยากหน่อยไม่ได้หรอคะหนูอยากมีกระเป๋าสวยๆ
คือตอนนี้มันมันง่ายไปอ่ะเนี่ย
ใช่คือบัตรใบเดียวอะ
จริงเหรอ
ไม่ต้องพกอะไรเลย
ขอขอขอดูนะฮะอ๋อนี่เป็นบัตรนะฮะคือจะทำจะกินข้าว
ใช่ค่ะจะกินข้าวจะกินขนมปังอยากจะไปซื้อแบบถ่ายเอกสารอะไรได้หมดเลย
ถ่ายถ่ายเอกสารได้ด้วย
ใบเดียว
หักเงินในนี้เอา
ใช่ค่ะ
โอ้โห siba Express นี่เลยที่เขาล่ำลือกันอ้าวสวัสดีครับบอยบอยเบลขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
ได้
มีอะไรอยากจะระบายเนี่ยบอย
เนี่ยเวลามานั่งอยู่กันอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
เด็กมันชอบเดินมาแล้วแม่งชอบบอกว่าเฮ้ยการตลาดแม่งยิงว่ะ
อ้าวยิงจริงเปล่า
ไม่จริง
ไม่ถ้าเราเงียบเพราะว่าเรายิง
ใช่แล้วเรามีมนุษยสัมพันธ์ดีมากครับเราเนี่ยมันเป็นที่ประจำของเราเลยนะเรานั่งกันอยู่อย่างเงี้ยเราจะมีแบบตัวอ่อนเงี้ยเดินผ่านกัน จริง ๆ แล้วทักเรามาก็ได้ครับ
สวัสดีครับ
แทบอยากจะเข้าไปเลียซอกหูน้องเลยครับคือแบบ
เฮ้ยนี่มันออกแนวหืนว่ะ
ไม่ครับก็แค่แบบ ทักทายกันมนุษยสัมพันธ์ดีอะไรอย่างงี้
น้องสวัสดีครับ
ประมาณนั้น
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาจากประเทศจีนนะฮะหน้าตาจิ้มลิ้มคนนี้ชื่ออะไรครับ
เอ่อชื่อไทยชื่อวราพรชื่อเล่นชื่อแคนแคนค่ะ
อ๋อ ชื่อจริงชื่อวราพรชื่อเล่นชื่อแคนแคน
ใช่
นะฮะมีอะไรอยากจะบอกคนไทยไหมครับ
เอ่อคนไทยทุกคนน่ารัก
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ชื่อเกดค่ะ
มีอะไรอยากจะระบายกล้องหน่อยฮะ
โอ้ในฐานะที่เป็นสาขาการบัญชีใช่ไหมวันหนึ่งก็ต้องอยู่แต่ตัวเลข
อ๋อฮะ
ปวดหัวมาก
ปวดหัว
ใช่อาจารย์แต่ละคนนี่ก็ไม่เคยเก็บเลยวิชาความรู้ให้สิทธิ์หมด
อ่า
ใช่เราก็ต้องโอเค เรียนไปมึนไปแต่ความรู้นี่ล้นสมองแล้วตอนนี้
ล้นสมองนะฮะแทบจะซื้อฮาร์ดดิสก์มาใส่เพิ่ม
ใช่
สวัสดีครับสองสาว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่อเอิญค่ะ
นิ้ง
มีอะไรอยากจะระบายกับกล้องเลยครับ
เล่นเรียนอยู่อ่ะพี่คือแบบว่าโดนล็อกคอมอ่ะ
มัน
ทำงานอะ
คือยังไงคือยังไงอะล็อก
คือเราทำงานอยู่ใช่ไหมพี่แล้วก็คือครูเขาอย่างเงี้ยเวลาเราจะอธิบายอย่างมากอะพี่เด็กมันไม่ฟังเขาลองล็อกต้องล็อกเป็นธรรมดาแต่คือเราอะทำงานอยู่ไงมันแบบโหมัน
แล้วแบบ
หมดอารมณ์อะ
พี่โน้ตพี่เดือน
พี่โน้ตพี่เดือน
ใช่
แล้วชอบล็อกคอมเวลาทำงาน
ใช่
สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อแนนนี่ค่ะ
อยากระบายอะไรกับกล้องพี่นะครับ
ก็อยากระบายเรื่องฝึกงานนะคะ
ฝึกงานเป็นไง
เพราะว่าคือที่เนี่ยจะฝึกงานตอนปีสองเทอมสองค่ะ
ครับ
แต่ว่าจะไม่ฝึกตอนช่วงที่เรียนนะคะ จะฝึกช่วงที่ปิดเทอม
อ้าว อ้าวก็แสดงว่าก็ไม่ได้พักอะไรดิ
ไม่ได้พักเลยพอปิดเทอมปุ๊บก็
เข้า
ฝึกงานเลย
ฝึกงานเลย
ก็เลยไม่มีเวลาพักเลย
เรียบร้อย ตอนนี้หนูฝึกยัง
ฝึกเสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้ว จบไปแล้วครับกับเราระบายในเทปนี้ที่เรามาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์นั่นเองนะฮะน่ารักฟุ้งฟริ้งงุงงิงแต่งตัวเรียบร้อยโอ้โหเนียบกันจริงๆนะอยากมาเรียนที่นี่จังเลยเพราะว่าบรรยากาศดีมากสำหรับวันนี้นะผมบอยวันทัศน์และทีมงานต๊อบจำดมต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันในเทปหน้าจะไปที่ไหนต้องติดตามกันในอาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
เราระบาย
ตบ